สถานีต่อไป สะพานควาย Next station สะพานควาย
อ่าฮะคนที่ใส่แว่นหรือใช้ผ้าเช็ดแว่นเป็นประจำ คุณเคยทำผ้าเช็ดแว่นหาย ต้องใช้เสื้อเช็ดแทนจนเล่นมัวกว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> คุณคงจะทำผ้าเช็ดแว่นหายสิ
เฮ้ย พี่ใครเนี่ย
ให้เราช่วยแก้ปัญหาสิ งั้นพวกเราขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่ที่จะทำให้ปัญหาเหล่านี้หมดไป และนี่คือผ้าเช็ดแว่นอัจฉริยะ ในกระบวนการผลิตเราใช้ผ้าฝ้ายคุณภาพดี และผ้าไมโครไฟเบอร์คุณภาพสูงในการตัดเย็บเสื้อตัวนี้นั่นเอง ผ้าเช็ดแว่นจะอยู่ในกระเป๋าเสื้อ มันสามารถดึงออกมาเพื่อทำความสะอาดแว่นตาของเรา หลังจากเช็ดเสร็จก็สามารถเก็บผ้าเข้าไปในกระเป๋าเสื้อได้ นอกเหนือจากแว่นแล้ว ผ้าเช็ดแว่นของเรายังสามารถนำไปเช็ดหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้อีกด้วย
อ้าว แล้วมีแต่เสื้อยืดอะพี่ ถ้าผมอยากใส่เสื้อเชิ้ตอะ
หากคุณเบื่อดีไซน์เสื้อยืดแบบเดิมๆ เรามีดีไซน์เสื้อแบบอื่นให้เลือกสรร หากคุณกังวลเรื่องฝุ่นตกค้างในกระเป๋าเสื้อ เส้นกระเป๋าเสื้อของเราสามารถดึงออกมาปัดได้ เท่านี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่นอีกต่อไป สำหรับการดูแลนั้นก็ง่ายแสนง่าย เสื้อของเรานั้นสามารถนำเข้าเครื่องซักผ้าได้เหมือนกับเสื้อทั่วไปเลย แต่เดี๋ยวก่อน ทั้งหมดนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 350 บาทถึง 490 บาทเท่านั้น โดยสรุปแล้ว ข้อดีข้อเสียของผลิตภัณฑ์เรา คือการออกแบบที่เรียบง่าย และสะดวกต่อการพกพา สะดวกต่อการใช้งานและการดูแลที่ง่าย สินค้าคุณภาพดีในราคาย่อมเยา เป็นการผสมผสานที่ลงตัว เมื่อเทียบกับเสื้อผ้าหรือผ้าเช็ดแว่นธรรมดานะ